กราบสวัสดีเพื่อนพี่ๆที่เข้ามาชมช่องสวนเกษตรไร่ภูแสงดาวครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้เข้าชมสวนอะไรนะครับ พอดีดูคลิปของพี่คนหนึ่งเขาทำสวนอยู่ แล้วเขาบอกว่า ทำอะไรเราทำอะไรมั่งรดน้ำยังไงใส่ปุ๋ยยังไง ให้ต้นไม้ยังไงสลับยายังไงมียาตัวไหนมั่ง ก็เลยเกิดความคิดหนึ่งทำคลิป ขึ้นมาเหมือนกันครับ แนวทางเดียวกันแต่เรา มาทำเพิ่มก็คือว่าวิธีการจดวิธีการใช้ยังไงในยาในสวนของสวนเกษตรนะครับ นี่ก็จะเป็นในหน้าบ้านของสวนเกษตรเองครับ หน้าบ้านนี้เนาะ หน้าบ้านแล้วก็ออกไปก็จะเป็นสวนเนี่ยครับ สวนนู้นก็จะเป็นทาง มี ทางนู้นก็จะเป็น อินทผลัมแล้วก็มี ทุเรียนนะครับ ลงไปนี่ก็จะเป็นเงาะเป็นทุเรียนทางนู้นเหมือนกันครับสวนเกษตรก็จะพามาชมว่าสวนเกษตรเขียน ลงบันทึกยังไงเหมือนพี่เขาบอกนะครับนี่ครับนี่คือกระดานการ ลงบันทึกของสวนเกษตรนะครับ เวลาทำสวน ก็จะมีเยอะฮะเพราะว่าต้นไม้ในสวนของสวนเกษตรนี่มี 2-3 ตัวก็เช่นเงาะ ก็จะใส่แบบหนึ่งทุเรียนก็จะใส่แบบนึงอินทผลัมก็จะใส่ยาแบบหนึ่งใส่ปุ๋ยแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเรามาชมตัวแรกก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็คือตัวบันทึกแรกก็จะเป็นการบอกว่าฉีดเพี้ยไฟ หรือไม่เพี้ยจักจั่นเพี้ยอะไรก็ช่างครับฉีดยาให้ทุเรียนนะครับสวนเกษตรเริ่มเขียนไว้ตั้งแต่วันครั้งแรกที่เริ่มเขียนก็วันที่7เดือน11 65ใช่ไหมครับเราพอเราเขียนอย่างนี้เสร็จเราก็บอกว่าครั้งต่อไปนี่เราจะต้องใช้เมื่อไหร่ อันนี้คือครั้งต่อไปสวนเกษตรจะใช้วันที่2 11 เดือน 11นะครับแล้วก็66พอเราวันที่2เสร็จ เราใช้ไปแล้วเสร็จเราก็กลับมาเราก็จะมาลบวันที่2เราก็นับไปอีก เราจะขีดอีกกี่วันฮะ15วัน7วันแล้วก็นับไปแล้วก็มาลงเพิ่ม มาลบแล้วก็ลงเพิ่มไป อันนี้ก็คือเป็นตัวปุ๋ยนะครับตัวปุ๋ยตั้งแต่เริ่มปลูกเริ่มใส่ก็จะเป็นวันที่18เดือน11 65ครั้งต่อไปนี่จะถึงนี่ก็จะเป็นวันที่1เดือน11 66ใช่ไหมครับ แล้วก็นี่คือของเป็นตัว933เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีถัดมาก็จะเป็นปุ๋ยเป็น2577หรือสูตรเสมอ เริ่มตั้งแต่18เดือน1 11 65ใช่ไหมฮะครั้งต่อไปต้นเกษตรก็จะใช้ก็คือห่างกัน15วันก็จะเป็น15 11 66ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่คือฉีดพร้อมโตก็คือเป็นสารบำรุงทางใบทางกันเชื้อรากันอะไรให้เนี่ยฮะเป็นพวก อินทรีย์เป็น สารอินทรีย์นะครับ ไม่ใช่เคมีก็จะ เริ่มก็จะเป็นครั้งที่เริ่มมาก็จะเป็น17เดือน3 65แล้วก็จะถึงนี้ก็จะเป็นวันที่3เดือน11 66นะฮะอันนี้ถัดมาก็จะเป็นฉีดยาเงาะก็สวนเกษตรก็จะเป็น เริ่มปลูกมาอันนี้คือลงเนี่ยก็คือ เริ่มลงในกระดานนะฮะมีกระดานมาเขียนก็จะเริ่มก็เลยตั้งไว้อย่างนี้แล้วครั้งนี้ฉีดเสร็จครั้งต่อไปเราก็เตือนตัวเองว่า วันที่2เดือน11 66นะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยครับก็จะเป็นการรดน้ำให้ทุเรียนเงาะก็คือมันจะเป็นสายพ่วงกันระหว่างเงาะกับทุเรียนของสวนเกษตรพบกันแล้วนี่ก็จะมีสวน2สวนก็คือสวนบนสวนล่าง เพื่อไม่ให้ลืมนะก็คือว่าสวนบนเนี่ย วันที่28เดือน10 66ใช่ไหมฮะครั้งต่อไปที่จะต้องลดนับไปอีก3วันเพราะว่าสวนเกษตรจะลด ต้นไม้ทุก3วันนะฮะไม่มี2วัน4วัน1วันฮะ นับเลยว่า3วันเท่านั้นก็คือสมมติว่า เราฉีดไปวันที่31เดือน10 66 31เดือน10 66เสร็จพอเราลดเสร็จ เราก็ลบออกมาแล้วก็ลบตัว31ออกแล้วก็นับอีก3วันวันเท่าไหร่แล้วก็ ลงไปอัน เมื่อเช้านี้สวนเกษตรลบเขียนไปแล้วใช่ไหมครับลบนี่เมื่อเช้านี้ลดไปแล้วให้ตัวสวนบน สวนเกษตรต้องใช้มิดอันนี้เขียนไปนับอีก3วันก็จะเป็นจากเดือน10ก็จะเป็นเดือน11ก็จะเป็นวันที่31 1 2 3ก็จะเป็นวันที่3ครับจนเสร็จคาบ ฝาปิดนี่ก็เลยเสียงรั่วไปนะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนล่างที่มีเงาะมีทุเรียนรวมกันเนี่ยครั้งต่อไปก็คือวันที่1เดือน11ก็จะเป็นพรุ่งนี้ในการลดใช่ไหมครับ อันนี้ที่เป็นสวนมะยงชิดของสวนเกษตรก็คือการใส่ปุ๋ย สำหรับยาเนี่ยสวนเกษตรใช้รวมกันหมดเลยนะครับสำหรับยายกเว้นยาที่ให้ทุเรียนนะฮะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง อันนี้ใส่ปุ๋ยมะยงชิดก็จะเป็นวันที่5เดือน25เดือน10 66นี่ใส่ไปแล้ว แล้วก็ครั้งอีกทีก็25เดือน11 66ถ้าเราไม่จดไม่ทำอย่างนี้เราจะลืมครับว่าเราใส่อะไรมั่ง ทีนี้เราก็จะมาดูตัวยาครับ ยาของสวนเกษตรนี่ก็จะเป็นว่า สมมติว่าวันที่ อันนี้สวนเกษตรทำใหม่เนาะมันเยอะแล้วในเริ่มต้นวันอ่ะมันเยอะแล้วสวนเกษตรก็เลยมาเขียนใหม่ มาเป็นวันที่เนี่ยครับเป็น วันที่ จะเป็นเดือน11หมดเลยนะฮะเดือน11เดือน11ครั้งต่อไปนี่ จะเป็น ที่ใช้ของสวนเกษตรบอกก่อนนะครับสวนเกษตรมียาทั้งหมดจะมีอะบาเมกตินไทอะมิดอกแซมอะมิดาโคฟิตแล้วก็ อะโบโทเอตนะครับ ใช้อยู่ 4 ตัว จะสลับกลุ่มกันใช้นะ อย่างสมมติว่าอีกวันที่ 2 นี้สวนเกษตรจะใช้ไทอะมิดอกแซมครับ แล้วก็นับอีก 7 วันหรือ 15 วันก็จะใช้ วันที่ 2 เสร็จก็จะเป็นวันที่ 8 นะครับ อันนี้สวนเกษตรฉีดนี่เพราะว่ามันเป็นส่วนที่มีแมลงมีอะไรเพลี้ยเยอะนะฮะแมลงอาจเพลี้ยอาจจะไม่เยอะแต่ว่าแมลงจะเยอะก็เลย กันขอมไปเลยนะครับ แล้วแต่ สวนของ ดูที่แมลงดูที่ความจำเป็นฉีดนะครับแต่สวนเกษตรใช้ทุก 7 วันเลยครับ แล้วก็มาถัดมาก็จะเมโทเอตวันที่ 9 เดือน 11 อย่างเงี้ยครับ พอเราใช้วันไหนเสร็จเนี่ยเราก็มาลบแล้วก็ลง นับไปตรงที่ เราจะถึง อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือยาของตัวทุเรียนนะฮะนี่คือยาของตัวทุเรียน ในส่วนของแถบนี้ก็จะเป็นของอินทผลัมนะครับเพราะสวนเกษตรใช้อินทผลัมด้วยก็จะมีการเขียนว่าใส่ปุ๋ยอินทผลัม วันที่ 1 เดือน 2 66 อันนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเขียนนะฮะก็คือเริ่มปลูกได้ปีกว่าแล้วแต่นี่เราเพิ่งเริ่มเขียนครั้งต่อไปทุเรียนจะต้องใส่วันที่ 15 เดือน 11 66 ซึ่งกลางเดือนนะฮะอันนี้ฉีดทางใบ เดือนละ 2 ครั้ง ครั้งต่อไปจะวันที่ 1 เดือน 11 66 นะครับ แล้วก็ปุ๋ยเนี่ยเขาก็จะมีตัวปุ๋ยอยู่ 3 ตัว แต่ส่วนเกษตรใช้ตัวเดียวก็จะมีเดือนอะไรใช้อะไรวันที่เท่าไหร่ใช้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มียากันราเราใช้กี่อะไรวันไหนครับ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ มีอะไรเราก็ต้องลงไว้ครับไม่งั้นลืมแล้วก็สลับตัวยาใช้ไม่ถูกแล้วก็ เราผลไม้ต้นไม้เราก็จะไม่ได้ผลผลิตที่ เราต้องการแล้วก็อาจจะมีผลเสีย อย่างวันนี้เราลืมว่าเราใส่ ปุ๋ยวันที่อะไรรดน้ำแต่เราก็จะลืมเนาะว่าเรามีหลายตัวแล้วก็ส่วนเราใหญ่นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมช่องเกษตรไร่ภูแสงดาวนะครับนำไปปรับใช้แล้วก็ วิธีทำการใช้ในสวนนะครับ ครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณแรงบันดาลใจของพี่ที่อีกคนหนึ่งที่ ทำให้เกิดคลิปนี้ขึ้นมาครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ